ช่างพงกำลังใส่เฮ็ดผ้าเบรก เป็นหยังต้องติดอันกาว
กันหมุดหล่นครับ
อ๋อ กันหมุดหล่น ช่างบอกกันหมุดหล่น ทีนี้แล้วก็เราตีหมุดเข้าก่อนพี่น้อง แล้วตีหมุดเข้าก่อนเนาะ แล้วนี่ก็เอาอันนี้ ผ้ากาวปิดหมุดไว้ แล้วเราก็สิเตรียมตัวต่อ คันนี้สิเอาจักบาทเนี่ย
ต้องเฮ็ดเบิ่งก่อนครับ
<laughs> เอาว่าต้องเฮ็ดเบิ่งก่อนว่าซั่น แล้วนี่เซ็นเราไว้คันหนึ่งอยู่เด้ 1,000 อยู่นี่ ใส่ถืกบ่ล่ะช่าง มันคือคนละสี
เบรกได้ ว่าแต่เบรกได้
มันคือคนละสี
หมอบ่เกี่ยว
ช่างว่าบ่เกี่ยว แล้วก็ปักหมุดลงไป ปักหมุด ผ้าเบรก 10 ล้อพ่วง โดยช่างพง เกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า